ก็มีท่านที่มาร่วมกันนี้ก็มีสมาชิกที่ผ่านการอบรมมาแล้วนะครับ ก็คือ ท่านพิธิรักษ์นามสิรินะครับ ท่านเป็นรองประธานภาคสามนะครับ ท่านพิธิรักษ์คนนี้ครับ ท่าน พิธิรักษ์นามสิรินะครับ ท่านก็เป็นรองประธานภาคสามของ เอฟ ไอ โอ รับผิดชอบในพื้นที่ ภาคภาคนั้นไม่พบในการเสียเวลานะครับ ก็ขอเรียนเชิญท่านทนายสายันอินสอนนะครับ มากล่าวสั้นๆนิดๆหนึ่งนะครับ ก็ให้องค์ประกอบความรู้เกี่ยวกับว่าองค์การนี้เกิดขึ้นก่อตั้งขึ้นมาอะไรอย่างไรนะครับ ก็ขอเรียนเชิญท่านทนายอินสอนนะครับ รองประธานที่ปรึกษาของ เอฟ ไอ โอ นะครับ เชิญครับท่าน
ท่านนายอำเภอ อมรพรหมสอนครับผมที่เคารพ ท่าน กำนันผู้ใหญ่บ้าน อำเภอ เหล่าเสือโก้กที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณท่านนายอำเภอมากนะครับที่ท่านได้ให้เกียรติกับองค์การสืบสวนสอบสวน การทุจริต ของเราได้มา ทำความเข้าใจและได้มาทำความรู้จักกับพี่น้องฝ่ายปกครองและหน่วยงานราชการนะครับ ผมอยากกลับเรียนว่า องค์การสืบสวนสอบสวนนี้เกิดขึ้นตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ ครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ เป็นองค์การอิสระ นะครับ พี่น้องจะได้เห็นพัฒนาการทางสังคม การเมือง ทางเศรษฐกิจในโลกยุคปัจจุบันนี้นะครับ ได้ปรับตัวไปอย่างรวดเร็ว เรื่องบางเรื่องนะครับคนที่เกี่ยวข้องบางคนไม่รู้ด้วย ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาออกกฎหมายอะไรมาบ้างเกี่ยวกับเราอย่างไรบ้างอันนี้เป็นเรื่องเป็นความจริงที่เป็น ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ในหลายๆที่หลายๆหน่วยงานนะครับดังนั้นผมถือว่า วันนี้ผมได้รับเกียรติเป็นอย่างมากจากท่านนายอำเภอ นายอำเภอหนุ่มนะครับ ท่านมาอยู่ที่นี่ผมคิดว่าจะเป็น คุณอุปการให้กับท้องที่อำเภอเหล่าเสือโก้กเป็นอย่างมากนะครับ ผม ได้รับเกียรติ ก็ขอขอบพระคุณกับผมทนายสายันอินสอนนะครับท่านนายอำเภอนามสกุลพรหมสอนแต่ผมอินสอนนะครับ วันนี้ อยากจะกราบเรียนว่า กับผม ขอให้พี่น้องนะครับ ได้ติดตาม กฎหมายหลายๆฉบับเพราะว่า ท่านเป็นผู้นำใน ท้องที่นะครับ บางทีหน่วยงานบางหน่วยงานที่เกิดขึ้นตามกฎหมาย อย่างเช่นกฎหมายรัฐธรรมนูญ บางทีเราอาจจะไม่รู้ไม่ทราบแล้ว ก็อาจจะมีเจ้าหน้าที่ไปนะครับ ปรึกษาหารือหรือลงพื้นที่โดยไม่ได้แจ้ง ให้ท่านทราบก่อนอะไรประการนี้นะครับ กฎหมายนี้นะครับเป็นกฎหมายที่แม้กระทั่งประชาชนเองนะครับ ก็สามารถที่จะดำเนินการได้เกี่ยวกับการทุจริตนะครับ ตัวท่านเองท่านก็ดำเนินการได้ถ้าหากท่านพบการทุจริต นะครับที่ไหน นะครับและไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นองค์การขององค์การสืบสวนเราด้วย นะครับ ดังนั้นกฎหมายนี้จึงเป็นกฎหมายที่ดีมากเลยครับตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ มาตรา สี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ บุคคลและชุมชนย่อมมีสิทธิ นะครับ ได้รับทราบ และเข้าถึงข้อมูล หรือข่าวสารสาธารณะในครอบครองของหน่วยงานของรัฐ นะครับ เสนอเรื่อง ราวร้องทุกข์ นะครับ ต่อหน่วยงานของรัฐ และได้รับแจ้งผลการพิจารณาโดยรวดเร็วอันนี้คือกฎหมายรัฐธรรมนูญคือกฎหมายรัฐธรรมนูญนี่เป็นกฎหมายหลักนะครับ ท่าน กำนันผู้ใหญ่บ้านครับเป็นกฎหมายแม่ กฎหมายแม่กฎหมายแม่นะครับกฎหมายหลัก ถือว่ากฎหมาย อย่างนี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยกฎหมายอะไรก็แล้วแต่จะเป็นพระราชบัญญัติพระราชกฤษฎีกาซึ่งออกมาตามหลังถ้ามาขัดหรือแย้งกับกฎหมายรัฐธรรมนูญก็ถือว่ากฎหมายนั้นใช้ไม่ได้หรือตกไปเลย นะครับเพราะฉะนั้น องค์การอิสระ อย่างเช่นองค์การสืบสวนการทุจริต เอฟ ไอ โอ เนี่ยนะครับ มันเกิดจาก บุคคลคนหนึ่ง ซึ่งเป็นลูกหลานชาวบ้านเราเนี่ย นะครับ เขามีโอกาสได้ ไปศึกษาจบปริญญาเอก แล้วเขาก็ทำดุษฎีนิพนธ์เกี่ยวกับความอ่อนแอของคนรากหญ้า เขาก็บอกว่าเขาไม่ชอบคำว่ารากหญ้าเพราะเขาเป็นลูกชาวบ้าน คือหญ้าเนี่ยนะครับเราเดินไปตามท้องถนนหรือท้องไร่ท้องนามันก็โดนเหยียบอยู่แล้ว นะครับ แต่รากหญ้าเนี่ยนะครับมันต่ำกว่าหญ้าอีก ด็อกเตอร์คนนี้เขาบอกว่าเขาไม่ชอบมากๆเลย เขาเปลี่ยนดุษฎีนิพนธ์ของเขาจากรากหญ้าเนี่ยเป็นฐานราก นะครับเขาบอกว่าฐานรากคือคนส่วนใหญ่ในสังคมของประเทศเราเนี่ย แปดหมื่น หมู่บ้าน ประเทศชาติของเราจะเข้มแข็ง นะครับมั่นคงได้ ก็ด้วยคนฐานราก คนฐานรากต้องเข้มแข็งก่อนเขาบอกว่างั้นครับ ในดุษฎีนิพนธ์ปริญญาเอกที่ท่านจบปริญญาเอกใช้ดุษฎีนิพนธ์เรื่องนี้ นะครับ ถ้าฐานรากอ่อนแอ ประเทศก็ ทรุดโทรม อาจจะพังทลายไปเลยก็ได้ ประมาณนั้นนะครับ ดังนั้น เขาจึงตั้งองค์การนี้ขึ้นมา เพื่อจะสร้างความเข้มแข็งให้กับชาวรากหญ้าหรือชาวฐานรากซะก่อน ถ้า ชาวฐานราก แปดหมื่น หมู่บ้านในประเทศไทยแข็งแรงประเทศไทยต้องแข็งแรง ดังนั้น เขาก็ศึกษาต่อไปอีกครับว่าสาเหตุหนึ่งที่ประเทศไทยเราอ่อนแอเพราะอะไร เขาพบว่าคือการทุจริต นะครับ การทุจริตเนี่ยคนมีอำนาจมากๆก็ยิ่งทุจริตมาก นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่า ยุคปัจจุบันคือบางท่านท่านบอกว่ายุคแห่งความจริงปรากฏ ยุคแห่งความจริงปรากฏยังไงครับปลัดกระทรวงก็ติดคุก อธิบดีก็ติดคุก นะครับ เพราะฉะนั้นนักการเมืองเป็นรัฐมนตรีก็ติดคุก บ้านเมืองเราพัฒนาการมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับ สิทธิของพี่น้องนะครับในฐานะที่ ท่านดอกเตอรก้องภพวังสุนทรนะครับท่านบอกว่าท่านเป็นทรัพยากรบุคคลของประเทศ และเป็นทรัพยากรของคนชาวฐานราก นะครับท่านจะมาทำงานในเรื่องนี้ก็เลยตั้งองค์การนี้ขึ้นมารองรับตามกฎหมายรัฐธรรมนูญนี้ นะครับ โดยถูกต้องตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ มาตรา สี่สิบเอ็ด และมาตรา สี่สิบสอง ดังนั้น เรามีหน้าที่เชิญชวนให้พี่น้อง โดยเฉพาะท่านผู้นำชุมชน นะครับกำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่านจะผูกพันท่านจะเห็นอยู่กับในส่วนของการบริหาร ท้องถิ่น นะครับ อบต.เทศบาล ซึ่งมีงบประมาณมาพัฒนา ท่านจะเห็นว่าบางครั้งแม้กระทั่งตัวผมนะครับ ผมเป็นคนอำนาจ ผมมีตำแหน่งเป็นรองประธานบริหารขององค์การ เอฟ เอ โอ เพราะว่าผมเห็นงานทางด้านนี้มาเป็นเวลาเกือบสามสิบปี ผมเป็นอดีตเลขานุการคณะกรรมาธิการ นะครับการติดตามงบประมาณของสภาผู้แทนราษฎร นะครับในยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์นะครับ แล้วก็ออกพื้นที่ในการติดตามงบประมาณ เขาจะเห็นว่า พี่น้องเขาบางคนเพิ่นไม่รู้หรอกครับว่าถนนคอนกรีตที่เขาทำไปเมื่อหกเดือนที่แล้ว ทำไม หินมันโผล่เร็วจัง ท่านกำนันซื้อรถมาใหม่ๆนะครับ โอ้ยานยางหัวเด้ว่าสันเหยียบถนนเส้นนี้เนาะแล่นไป นะครับ ท่านมีสิทธิ์ที่จะเข้าไปถาม หน่วยงานที่รับผิดชอบ ถึงอายุสัญญา ถึงงบประมาณ ว่าอายุสัญญาหมดสัญญาหรือยัง ถนนเส้นนี้ นะครับถ้าไม่ หมดสัญญา ให้ท่านผู้บริหารเรียกผู้รับเหมา มาดำเนินการซ่อมแซม ดูแล ให้เป็นไปตามสัญญาได้ไหมในฐานะที่ท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านท่านเป็นกำนันเห็นลูกบ้านเห็นชาวบ้านเราเดือดร้อนในการสัญจรไปมาอะไรประมาณนี้นะครับ บางโครงการเขามาทำไม่ผ่านพวกเราเลยอยู่เฉยๆก็บอกว่าโอ้เขามาทำเลย แถวบ้านผมอ่ะตะกี้พี่น้องได้ปลาหลายหลายครับแถวลำเซ่น้ำมันไหลมาตามธรรมชาติ อยู่ดีวันดีนะครับเขามาทำโครงการใหญ่เลยเป็นร้อยล้าน ร้อยล้านนะไม่ใช่ธรรมดามันงบประมาณของแผ่นดิน ให้บ้านหาปลาบ่ได้นะครับ ตะกี้มีหาปลาได้เอาปลาไปขายในตลาดกันพ่อมีรายได้เดี๋ยวนี้ บ่มีรายได้ นี่คือผลกระทบ เพราะว่าอะไรเพราะเขาทำโครงการเขาไม่ประชาสังคมไง เขาไม่ประชาสังคมนะครับ เขาไม่มาประชุม ท้องที่ท้องถิ่นประชุมชาวบ้านว่าถ้าเขาจะทำอย่างนี้แบบแปลนแบบนี้ ที โอ อาร์ เป็นแบบนี้ ถ้าทำแล้วมันจะมีผลกระทบ ผลดีผลเสียพี่น้องว่ายังไงมันจะเป็นอย่างนี้นะคูคันดินมันจะมากั้นน้ำทั้งหมดนะ เขาไม่ทำครับประชาคมพอโครงการออกมาเป็นร้อยล้าน พี่น้องได้รับผลกระทบในการทำมาหากิน นี่นะครับ คือพัฒนาการทางสังคมและพัฒนาการทางกฎหมาย ที่ กับผมกราบขอบพระคุณท่านนายอำเภออีกครั้งนะครับที่ให้โอกาสองค์การ เอฟ เอ โอ เรา ใช้ระยะเวลา สั้นๆนี้ เพราะกับผมเองก็จะลงพื้นที่แต่ละอำเภอแต่ละอำเภอไปนะครับแล้วก็จะทำหนังสือถึงพวกท่าน ท่านที่เป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับทางอำเภอ นะครับในการออกอบรมนะครับติดตามงบประมาณนะครับสอบสวนเราไม่ได้เข้าไปจับผิดใครนะครับผมขอแจ้งให้ทราบว่าเราไม่มีหน้าที่ไปจับผิดใคร เรามีหน้าที่แจ้งให้รู้ถึงสิทธิหน้าที่ตามตัวบทกฎหมาย นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้า พี่น้องของเราร่วมกันร่วมไม้ร่วมมือกัน ทุกท้อง ที่ กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสารวัตรให้ความรู้กับชาวบ้านได้ ก็จะประหยัด ประหยัดอะไรครับประหยัดเงินของแผ่นดินไปจำนวนมากเพราะว่าคนที่ดำเนินการที่ผิดๆที่ผ่านมาก็จะต้องทำให้ถูก นะครับ ทำให้ถูกตามกรอบของกฎหมาย จริงๆแล้วเราไม่อยากไม่อยากจะให้ให้ เจ้าหน้าที่ของเราหรือสมาชิกของเราเนี่ยนะครับไปกระทำการที่นอกกรอบกฎหมายด้วย ที่เรามาแจ้งให้ท่านทราบเพราะบางคนได้ใส่เสื้อ เอฟ เอ โอ แล้ว บางทีก็ไปทำผิดกฎหมายก็มีก็มีนะครับ เราก็เราต้องลงโทษเช่นว่าไป เบ่ง นะครับไปใช้ตำแหน่งหน้าที่ ในการไปเรียกร้องเอาทรัพย์สินเงินทองอะไรก็แล้วแต่ นะครับ ดังนั้น วันนี้ถือว่า กับผมก็ เป็น ลูกหลานของแผ่นดิน เป็นทรัพยากรบุคคลหนึ่งที่เรียนรู้ทางกฎหมาย จบมาเป็นทนายความแล้วก็ จะใช้ความรู้ของตัวเองให้เกิดประโยชน์กับสังคมร่วมกับองค์การ เอฟ เอ โอ กับ ท่านผู้นำท่านดอกเตอร์ก้องภพวังสุนทร ท่านเชื่อไหมครับว่า บางทีสิ่งที่เกิดขึ้นที่เราเห็นเราแทบจะไม่เชื่อว่ามันมีจริง พวกผมลงไปที่จังหวัดนครพนม นะครับ ชาวบ้าน เกือบทั้งตำบลโดนเขาเอาที่ไปหมดเลยครับ นายทุนไปฮุบเอาที่หมดเลยครับชาวบ้านมีใบจองตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ปรากฏว่าต่างชาติมาตั้งบริษัทนอมินีตั้งไทยคนเป็นคนไทยเป็นนอมินีครับ แล้วออกใบจอง ทับใบจองของชาวบ้านแล้วไปออกโฉนดคนทั้งเกือบตำบลครับ ที่นาที่เจ้าของเห็นอยู่นั่นใบโฉนดเป็นของนายทุนหมด บ้านเนี่ย ปรากฏว่า เอฟ ไอ โอ เข้าลงไปสืบพื้นที่บริษัทมาจากต่างชาติ เพราะฉะนั้น ทรัพยากรของประเทศทุกวันนี้นะครับบางทีเขาเข้ามาเอาโดยเราไม่รู้รู้สึกตัว และเราไม่รู้ถึงภัยที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเพราะเดี๋ยวนี้คนมันมากกว่าทรัพยากร ในโลกเนี่ยนะครับทั้งโลก ทรัพยากรมันร่อยหรอร่อยหรอร่อยหรอหรอหรอ คนที่จะจ้องเข้ามาเอาทรัพยากรโดยเฉพาะประเทศไทยนะครับ มีจำนวนมากและหลายรูปแบบ ท่านเป็น ผู้นำท้อง ที่นะครับ ให้ศึกษาและติดตามข่าว ดังนั้นพวกกระผมก็ เป็นส่วนหนึ่งของสังคม ที่มาตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ นะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณ ผมจะขอรบกวนเวลาสั้นๆไว้เพียงแค่นี้ แล้วก็ ผมจะลงพื้นที่ ภาคสี่ของเรานะครับ อย่างต่อเนื่องแล้วก็จะแจ้งมาอย่าง ฝ่ายปกครอง และท้องที่ นะครับของเราให้ทราบ วันนี้ ขอใช้เวลาแนะนำตัว ให้ท่านทราบ เพียงแค่นี้ครับขอกราบขอบพระคุณ ท่านนายอำเภออำเภอเหล่าสือโก้และพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นอย่างสูงครับขอกราบขอบพระคุณครับผม
ครับขอบคุณครับ ด้วยความยินดีครับจริงๆแล้วเราก็อยาก อยากมีกิจกรรมลักษณะนี้ทุกทุกวันประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับอย่างน้อยคือท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านจะได้รู้เหตุบ้านการเมืองรู้ระเบียบกฎหมายนะครับในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับแต่ว่า เราก็ แต่ว่าส่วนน้อยนะครับจะมีส่วนราชการที่หน่วยงานที่ที่มาชี้แจงนะครับจริงๆอยากถ้าถ้าเป็นไปได้อยากมีทุกเดือนนะครับ เมื่อกี้นี้ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านคงฟังรายละเอียดเกี่ยวกับองค์การสืบสวนการทุจริตแล้วนะครับว่าท่านผู้แทนท่านท่านบอกแล้วว่า